อย่ามาแต่ง อย่ามาแต่งค่ะสาว สาวได้บ่นี่ คือใส่รูปโปรไฟล์แบบดอกไม้ เป็นอีดอกบ่ อุ๊ย ขออภัยพี่น้อง คือแบบสาวสีเห็นแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้เว้าแหม มันคันปากมี อยากเว้าเหลือเกิน อยากเว้าเหลือเกิน อยากคันแข้วอยากหยุมหัวเนาะพี่น้องเนาะ ไปเห็นคุณบอยศิริชัยนะ ออกมาโพสต์พี่น้อง โพสต์ว่ามีคนส่งแชทไปหา คอมเมนต์ว่าหนักแล้ว อันนี้ส่งแชทพี่น้อง สิจ่งไว้บ่ เอาออกมา เอาออกมาเปิดเผยสู่พี่น้องเฮาเบิ่งค่ะ พี่น้อง ทักไปหาเขานะว่าซั่น อย่าฟ้าวฮ้างเด้อบ้านคู่ว่าซั่น อุ้ย บ้านเจ้าอย่าฟ้าวฮ้างเด้อยาย เออ ยายหรือเปล่า ใส่โปรไฟล์ดอกไม้คืออะไร เพศอะไร ทำไมไม่กล้าโชว์หน้าตา กล้าว่าเขาแต่ไม่กล้าโชว์หน้าตัวเอง ยายสูนเด้อ ข่อยสูนค่ะ เมื่อวานนี่พี่น้อง ข่อยจนอ่านบ่ได้ มาอ่านมื้อนี้ก็ยังสูนอยู่ค่ะ นี่ ทักไปก็เวลาแบบ โอ้โห เที่ยงคืนแล้ว นอนหลับซะหนู นอนหลับซะ นอนหลับนะ เวลานั้นน่ะ ฉันหลับแล้วค่ะ เป็นหยัง ฉันคือบ่ทันข่าวหมู่จักเทื่อว่าติ ฉันหลับแต่เว็นพี่น้อง ฉันหลับแล้วปานนั้นน่ะ ฉันไปเบิ่งหมอลำ ฉันก็หลับคือกัน ม่วนอยู่หมอลำน่ะม่วนเด้พี่น้อง แต่ว่าฉันมักหลับหลายกว่า เออ ถ้าใครไปวันเปิดฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องปีก่อนนี่เนาะ ฉันไปหลับอยู่หน้าฮ้านเลยจ้า ฉันมักหลับพี่น้อง มันม่วนอยู่แต่ฉันมักหลับอีหลี เออ อ่ะ อันนี้ก็มีส่งข้อความมา อ่านเป็นภาษาอีสานได้บ่ ฉันสิตกล่องบ่พี่น้อง รู้สึกว่าแต่เว้าอีสานมาฉันก็ยังตกล่องตกคองอยู่ อ่ะ อ่านสักหน่อยแล้วกันเนาะ เฮ็ดหยังบ่เคยปรึกษาภรรยา สิไล่ไปใต้ก็บ่บอกภรรยา คันบ่มีคนไปเว้าในไลฟ์แอนก็บ่ฮู้ ไปงาน เว้าทำเพื่อแฟนคลับ ไปถ่ายคลิปลงเพจเจ้าของ คนฮักเมีย อีกเฮ็ดเพื่อแอน ฮักเมียอีหลีเนี่ย เฮ็ดเพื่อแอน ผลงานวงเพิ่นก็ลงเพจแอนติ สิลงเพจเจ้าของเฮ็ดหยัง กลุ่มปิดก็เอาผลงานแลกแหน่ บ่มีสิล่อแฟนคลับ กะสิมีแต่แฟนคลับบ้าเท่านั้นที่เบิ่ง เอ้า กูก็บ้าติสู เอ้า คลั่งกลุ่มปิด บ่คือแอนจริงใจ แอนบ่เคยเอากลุ่มมาล่อคน ลิโตนแอนอยู่ภายในใจแอนเป็นหมื่นล้านคำ แต่เพิ่นบ่เว้า อุ๊ย ฮู้ดีนะเจ้า ฮู้ดีนะเจ้า เห็นเขาบ่ตอบ มื้อต่อมา 5 โมงสิเที่ยงมาอีก สูกู ถ้ากูสิกินข้าวเที่ยงนะสู กูกินข้าวบ่แซ่บเด้อ ทักมาจั่งซี้ การเฮ็ดกลุ่มที่ดี ลองเบิ่งเอาความสามารถศิลปินเข้าแลกแต่ละเทื่อ บ่แม่นเอาลูกกับเอาแอนเรียกคนเข้า เอา เขาสิเอาลูกกับเมียเขา เขาเป็นหยัง เจ้าไปเดือดร้อนอิหยัง โอ๊ย โอ๊ย ฉันสิอ่านจบบ่เนี่ยพี่น้อง แล้วก็ว่า มีอิหยังเฮ็ดแล้ว มีแอนทำเพราะใจรักบ่ มีหยังที่เฮ็ดแล้วเฮ็ดให้แอนเนี่ยทำเพราะใจรักบ่ ฮักบ่ ทำให้แอนเนี่ยได้ไหม อะไรประมาณนี้มั้งเนาะ <laughs> ข่อยอ่านผิดหรือว่าลาวเขียนผิด ว้าย อันนี้ข่อยว่าสิบ่ยุ่ง อุ๊ย เจ้าไม่ควรยุ่งจ้า เจ้าไม่ควรยุ่ง แต่ข่อยลิโตนแอนมานั่งเว้าแก้ให้สามีแอดมินบ้านครู กะมีแต่แย่ ท้ายสุดแฟนคลับบ้านครูก็ด่ากันอีกบ่โดน พังแท้บ้านครู บ่มีคุณภาพว่าซั่น อุ๊ย คุณภาพบ่ได้แม่นเขียนถูกนะคะพี่น้อง <laughs> คุณภาพ สรุปแล้ว เป็นหยังกับเขา เจ้าเป็นหยังกับเขาวะ คิดก่อนเด้อ เป็นหยังไปฮู้ดีกว่าเขาแท้พี่น้อง สิบ่เว้าแล้วเด้พี่น้อง มื้อวานนี่ก็เห็นอยู่สิบ่เว้าแล้ว แต่มื้อนี้ เอ้า เลื่อนมาก็ยังเจออีกอยู่ ก็เลยเว้าซะ เป็นหยังกับเพิ่นบ่ ได้ไปหาเลี้ยงเพิ่นบ่ล่ะ ไปบอกเขาน่ะ เจ้าเนี่ย เว้ามาคำหนึ่งนี่ ข่อยว่าสิบ่ยุ่งแล้ว นั่นแหละเป็นสิ่งที่เจ้าควรทำ ข่อยว่าสิบ่ยุ่งเป็นสิ่งที่เจ้าควรทำ แต่พ่อแต่แม่เขา เขาก็ยังบ่ได้ว่าให้ลูกเขาปานนั้น จักเจ้าเป็นผู้ใดฮู้ดีกว่าเขา เป็นขี้ตาเขาบ่ เป็นขี้แข้วเขาบ่ คือฮู้คัก อย่าให้ว่าหลายเด้อ ว่าเนี่ย แต่ว่าเว้าบอกว่าอย่าฟ้าวฮ้างเด้อบ้านครู ป๊าดเป็นแสน เขาสิมาฮ้างหยังสาว เขามีแต่สิตื่ม แล้วก็มีอีกกลุ่มยิบย่อยอีกเยอะแยะที่อันนั้น แต่กลุ่มหลักๆ น่ะ ที่ว่าศิลปินเพิ่นอยู่นำน่ะเป็นแสนค่ะ สิมาฮ้างหยังสาว สาวหรือเฒ่า สิมาฮ้างหยังเฒ่า แล้วก็เห็นหยังบ่เคยปรึกษาภรรยา โอ้ย เขาเว้ากันตลอด เขามีความสุข แฮปปี้ ล่าสุดเขาไปวันเกิด เห็นบ่ เขาแฮปปี้มากกับชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรืออะไรก็ตาม และหลังๆ เนี่ย คุณบอยศิริชัยจากที่แต่ก่อนนะจะอยู่ช่วงปิดฤดูกาลเนี่ย ก็จะเดินสายกับคุณแอนตลอด แม่นบ่ทุกคน เพิ่นก็เดินสายตามเมียตลอด แล้วก็ถ้าไม่ได้ไปเขาก็มีงานของเขาไง และอีกอย่างเขาทำธุรกิจหลายอย่างมากจ้าสาว ต่อให้เขาไม่ทำกลุ่มปิดเขาก็มีเงิน แต่ที่เขาทำกลุ่มปิดเนี่ย แฟนคลับเพิ่นเรียกร้องจ้า เพิ่นอยากดูอะไรพิเศษพิเศษ โอเคบ่ แล้วก็น้องเพชรน้องพลอยไม่ต้องห่วงค่ะ เขามี FC ของเขานะคะ เขาก็คือพ่อเขาจะเอามาในไลฟ์กลุ่ม พ่อกับแม่เขาจะเอามาไลฟ์กลุ่มปิด ก็ไม่แปลก พ่อกับแม่เขาจะเอาเขามาในไลฟ์กลุ่มปิดก็ไม่แปลกนะคะ แต่ถ้าคุณเอาไปนะแปลกแน่นอน อุ๊ย อีหลีพี่น้อง ฉันเห็นแล้วฉันรู้สึกว่า อิหยังวะ คือการทำงานของศิลปินก็เหนื่อยมากแล้ว ยังมาเหนื่อยกับเจ้าอีก ห่วย ข้อยเว้าแล้วข้อยสูนแท้พี่น้อง ลงก่อนดีกว่าเนาะ คือใดๆแล้วทุกคนคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก แค่เพียงอยากบอกว่าคุณอ้างว่าเป็นแฟนคลับ แล้วบอกว่าหวังดีกับเขา คุณหวังร้ายจ้ะสาว คุณทำให้เขาปวดเฮสนะคะ เขาปวดหัวมากๆ โดยเฉพาะฉัน ฉันอ่านแล้วฉันปวดหัวแทนคุณแอนคุณบอยมากๆเลย คลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้คุณแอนคุณบอยนะ จะบอกว่าแอนอรดีคือศิลปินที่ฉันชอบ และฉันก็เชื่อมั่นในตัวเธอมากว่าเธอเลือกคนได้ถูกมากๆ และฉันก็เชื่อมั่นในตัวคุณบอยศิริชัยที่ฉันเคยได้ไปสัมผัสเขาหน้าเวทีจริงๆว่าเขารักครอบครัวแน่นอน อย่าว่าเขาสิบ้านฮ้าง บ้านฉันบ้านเธอเนี่ยสิฮ้างก่อนบ้านเขา เขามีแต่สร้างใหม่ หลังท่อใดก็ท่อ ครอบครัวเขาสุขสันต์สิตาย ฝากไว้ให้คิด เนี่ย มีคำหนึ่งที่ข้อยเห็นด้วยกับเจ้าที่เจ้าส่งมา มีคำเดียวเท่านั้นล่ะ ข้อยว่าสิบ่ยุ่ง นั่นล่ะคือสิ่งที่เจ้าควรเฮ็ด จบบ่ จบเนาะพี่น้อง หรือข้อยสิ หรือทักมาหาข้อยก็ได้เด้อ <laughs> เจ้าอยากมีหยัง เจ้าอยากฮู้หยังนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยละกัน แต่ไม่มีอะไรทุกคนอะ ด้วยความที่แฟนคลับบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจอะไรไปต่างๆนานานะ แต่ว่าเราก็สูน สูนบ่ ทุกคนสูนเหมือนสาวศรีไหม สูนเนาะ แล้วก็เชื่อว่าตัวศิลปินอ่ะ เพิ่นก็ไม่ได้มีอะไร เพียงแต่ว่าอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรเงี้ย คืออะไรเยอะแยะกับเขามากมายไหม เขาก็เป็นของเขา แล้วเขาก็มีความสุขดี เขาไม่ได้มีเรื่องราวอะไรบาดหมางกันสักหน่อย เรื่องกลุ่มบ้านกลุ่มบ้านคู่น่ะ เชื่อไหมว่าแอดมินสาวศรีเมืองเลยตั้งแต่ทางด้านศิลปินเขาประกาศมาว่าไม่อยากให้อะไรออกมาจากบ้านคู่ ไม่ว่าจะเป็นการแชทกันโพสต์อะไรอย่างเงี้ย เราไม่เคยเอามาพูดเลยนะ เราไม่เคยเอามาลง ไม่เคยเอามาพูดเลย เพราะเราให้เกียรติศิลปิน เรารักไง เรารักแอนอรดี เรารักเขา แล้วตอนนี้เขายิ่งประสบความสำเร็จ เขาสวย เขาหุ่นดี ฉันรักเขา ฉันเคยเห็นตัวจริงเขาแล้ว ก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ได้อ้วน เขาก็ผอมก็สวยนี่แหละ ตอนฉันไปหาเขาน่ะ ฉันน่ะยิ่งกว่าโอ่งอีก แต่น้องแอนตัวเล็กๆ คุณบอยก็ตัวสูงเล็กๆนะคะ ไม่ได้อ้วน หน้าเนี่ย พี่น้อง เราถ่ายรูปออกมาหน้าลาวก็แบบบวมๆนิดนึง แต่ว่าตัวจริงคือหน้าเรียวมาก หน้าหล่อมาก คือเขาหล่อมาก สวยมากนะคะ แค่นั้นแหละ ฝากไว้คิด ฉันรักเขา จะติดตามผลงานเขา ฉันชอบเขาที่การแสดงอะไรต่างๆ เธอไม่ชอบ เธออย่ามาแต่งจ้า จบเนาะ เธออย่ามาแต่งเด้อ อย่าเห็นอีกเด้อ แม่ใหญ่อันนี้ โอเคบ่ สำหรับคลิปนี้พี่น้อง ส่งกำลังใจให้คุณแอนคุณบอยดีกว่านะคะ ส่งกำลังใจไปเยอะๆ ผ่านการกดไลค์กดแชร์เพจสาวศรีเมืองเลยก็ได้นะคะ จะได้เป็นอีกหนึ่งช่องทางเพื่อให้กำลังใจให้คุณแอนคุณบอยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ